นกกระจอกผู้กล้าหาญและการไล่ล่าของนกอินทรีในป่าทึบที่อยู่ระหว่างต้นไม้สูงตระหง่านและลำธารที่พึมพำ มีนกกระจอกสีน้ำตาลตัวเล็กๆ ชื่อปิ๊บอาศัยอยู่ ปิ๊บเป็นที่รู้จักจากเสียงร้องที่ร่าเริง และการบินที่ว่องไวพุ่งไปมาระหว่างกิ่งก้าน และทำนองร้องเพลงที่ก้องไปทั่วป่า เช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส ขณะที่ปิ๊บกำลังบินจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งเพื่อรวบรวมกิ่งก้านสำหรับทำรัง จู่ๆเงาก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ ปิ๊บเงยหน้าขึ้นมองและเห็นนกอินทรีอันงดงามบินวนอยู่บนท้องฟ้าด้วยเสียงแหลมคม ปิ๊บชะงักไปครู่หนึ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกลัว เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าจากนกที่มีอายุมากกว่าเกี่ยวกับกรงเล็บอันแหลมคมของนกอินทรี และวิธีที่พวกมันสามารถสอยนกตัวเล็กอย่างเขาได้ในทันที ปิ๊บรวบรวมความกล้าแล้วพุ่งไปยังพุ่มไม้หนาทึบที่สุดที่เขาหาได้ โดยหวังว่าจะซ่อนตัวจนกว่าอันตรายจะผ่านไป แต่นกอินทรีเห็นเขาแล้ว นกอินทรีโฉบลงมาด้วยเสียงร้องแหลมๆ ปีกของมันทอดเงาปกคลุมพื้นป่า ปิ๊บสัมผัสได้ถึงลมจากปีกอันทรงพลังของมัน ขณะที่มันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ปิ๊บคิดอย่างรวดเร็ว ซิกแซกผ่านพุ่มไม้สานระหว่างกิ่งก้านและพงไม้ ขนาดที่เล็กและความว่องไวของเขาเป็นข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของเขา นกอินทรีผู้มุ่งมั่นและไม่หยุดยั้งติดตามทุกย่างก้าวของปิ๊บ กรงเล็บของมันอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นิ้ว ปิ๊บรู้ว่าเขาไม่สามารถบินเร็วกว่านกอินทรีได้ตลอดไป ความสิ้นหวังได้กระตุ้นให้เขาบินขณะที่เขารีบบินไปยังลำธารที่อยู่ใกล้เคียงด้วยความเร็วที่ระเบิดออกมา เขาจึงร่อนลงไปในน้ำโดยหวังว่าจะทำให้นักล่าของเขาสับสน นกอินทรีไม่ทันระวังเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศกระทันหันจึงชะงักไปครู่หนึ่ง ปิ๊บคว้าโอกาสนี้บินอย่างสุดกำลังไปยังป่าสนสูง กิ่งก้านที่หนาแน่นของพวกเขาให้ที่พักพิงและปลอดภัย เขาพุ่งผ่านเขาวงกตแห่งเข็ม และในที่สุดก็พบรอยแยกแคบๆในลำต้นของต้นสนโบราณ ด้วยการระเบิดพลังครั้งสุดท้ายเขาบีบตัวเข้าไปข้างในหัวใจของเขาเต้นแรง ภายนอกนกอินทรีบินวนไปทั่วป่า ดวงตาอันเฉียบแหลมของมันสแกนหาสัญญาณการเคลื่อนไหว แต่ปิ๊บยังคงซ่อนตัวอยู่ ลมหายใจของเขาถี่รัวและหอบหายใจตื้นๆ เวลาผ่านไปในขณะที่เขารอคอยฟังเสียงเรียกของนกตัวอื่นที่อยู่ห่างไกล และเสียงใบไม้ที่ส่งเสียงกรอบแกรบตามสายลม ในที่สุดเสียงร้องของนกอินทรีก็เบาบางลงเมื่อมันบินกลับไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ปิบรออีกสักพักเพื่อให้แน่ใจว่าชายฝั่งปลอดโปร่งก่อนที่จะโผล่ออกมาจากที่ซ่อนของเขาอย่างระมัดระวัง ปีกของเขาสั่นสะท้านด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความโล่งใจก็ปกคลุมเขาราวกับสายฝนที่โปรยลงมา ขณะที่เขากระพือกลับไปยังรัง ปิ๊บก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับการหลบหนีอันแคบของเขา เขารู้ว่าเขาโชคดี แต่เขาก็รู้ด้วยว่าความคิดที่รวดเร็ว และความกล้าหาญของเขามีบทบาทสำคัญ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเมื่อใดก็ตามที่เขาได้ยินเสียงร้องของนกอินทรีจากระยะไกล ปิ๊บจะหยุดพักครู่หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงวันที่เขาเอาชนะนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในท้องฟ้าได้ ขณะที่เขาร้องเพลงยามเย็นจากรังที่ปลอดภัย นกตัวอื่นๆในป่าก็ฟังด้วยความเคารพต่อกระจอกผู้กล้าหาญที่เผชิญหน้ากับนกอินทรีและมีชีวิตอยู่เพื่อเล่านิทาน เรื่องนี้รวบรวมเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของการหลบหนีของนกกระจอกตัวน้อย จากเงื้อมือของนกอินทรีที่น่าเกรงขาม แสดงให้เห็นความกล้าหาญการคิดที่รวดเร็ว และความยืดหยุ่นของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เมื่อเผชิญกับอันตราย